ด้วยความที่อายุเราอ่ะมันโตขึ้นเรื่อยๆถ้ามาชั่งน้ำหนักเสร็จปุ๊บอะเงินอะที่นู่นมันอาจจะได้เยอะกว่าเรากลับที่ไทยมาเราไม่รู้หรอกว่าเงินมันจะดีได้มากกว่าที่อยู่นู่นหรือแบบได้น้อยกว่าอะไรเงี้ยคือมันตอบไม่ได้แต่สิ่งเดียวที่ตอบได้ก็คืออายุแม่งไม่รอ
ทีนี้กลับมาที่ไทยเจออุปสรรคอะไรบ้างไหม
ไม่เจอเพราะเราเป็นคนค่อนข้างแบบตัวง่ายเราเหมือนแบบเราพยายามทำตัวให้ไม่เป็นน้ำเต็มแก้วคือบางคนเขาจะมองว่าอายุแม่งแบบ30กว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย มึงต้องเก๋าเว้ยต้องนู่นนี่นั่นไม่อะเรารู้สึกว่าเราเพิ่งกลับมาปีเดียวเราแม่งอายุ1ขวบ แต่เด็กที่แม่งอยู่ที่นี่อายุ26 27ขวบกันต้องฟังพี่ใหญ่ดิ เพราะว่าโลกแม่งหมุนตลอดเวลา
อันนี้เผื่อคนไม่รู้นะคือบอลกับมี่เนี่ยคือเพื่อนสนิทกัน
10 กว่าปี
ก็คือรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนก็คืออยู่ห้องเดียวกันกินนอนด้วยกันก็คือแล้วตอนที่เรียนจบนะกูไปเมลเบิร์นก่อนมึง
ใช่ใช่ใช่
แล้วมึงก็ไปทหาร
ใช่ไปทำประชาชาติใช่
แล้วมึงก็ตาม มาที่เมลเบิร์นตอนนั้นที่มานี่คือ
ใช่
plan จะมาเรียนถ่ายรูปเลยไหม
passion คืออย่างนั้นเลย
เพราะมี passion คือถ่ายรูปอย่างเดียว
ใช่
เล่าชีวิตตอน ได้เข้าไปเรียนถ่ายรูปหน่อย
ตอนเข้าไปเรียนถ่ายรูปซึ่งเราเพิ่งค้นพบตัวเองตอนวันที่เราเข้าไปเรียนถ่ายรูปคือเราไม่ชอบเรียน งงปะคือเราเสียเงิน กับการเข้ามหาลัยเราดิ้นรนกับการเข้ามหาลัยที่นู่นเพื่อเรียนถ่ายภาพเหนื่อยมากแต่เราแม่งไม่ตั้งใจเรียนเลยเราแบบมันจะมีสุภาษิตอันนึงคือ learn by doing คือแม่งเราชอบการทำเราไม่ชอบการไปนั่งเรียน
ก็คือจากอยากหาชอบหาความรู้จากประสบการณ์มากกว่าที่จะไปนั่งเรียนตามตำราเนาะ
ใช่ใช่ ใช่คือมันถามว่ามันไม่ดีนะเอาจริงๆแล้วอะคือมันไม่ดีคือมันเสียเงินระดับแบบโหแพงอะแล้วแบบแม่งไม่เข้าเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าลืมว่าอาการที่เราไม่เข้าเรียนอะเรามีโอกาสทำอย่างอื่นคือ อาจารย์ที่สอนอะเหมือนมันด้วยความที่เป็นคณะแบบ art อะเนาะมันจะมีดนตรีมีนู่นนี่นั่นแล้วช่วงนั้นอะเด็กเรียนดนตรีอะเขาหาช่างภาพไปถ่ายปกอัลบั้มเขา ซึ่ง อาจารย์ที่สอนเราอะ offer job ตรงนี้ให้เราซึ่งเราไม่ต้องไปเข้าเรียน ไอ้ที่คำว่าไม่เข้าเรียนไม่ใช่ว่าเราไม่เกเรแต่เราออกไปทำงานอื่นโดยที่เราไม่ต้องเข้าเรียน
ก็คือเรียกว่าอะไรมีโอกาสเพิ่มขึ้นจากการที่เราไปได้ไปเรียนมหาลัยที่นู่นเนาะ
ใช่
ไม่ใช่ด้านการเรียนแต่เป็นด้าน connection
connection ใช่คืออย่างแรกเลยที่เราตัดสินใจเข้าไปเรียนอ่ะไม่ใช่เพราะว่าเราอยากเรียนถ่ายภาพแต่เราอยากได้ connection ในต่างประเทศแค่นั้นเอง
แล้วเป็นไงบ้างจากตอนแรกที่ ก็เข้าใจนะมีไปอยู่นู่นน่าจะ 2-3 ปีมั้งกว่าจะได้เรียนมหาลัยใช่ปะ
ประมาณ2 ปี
2 ปีแล้วก็ยังไม่ได้มีงานถ่ายรูปอะไรจริงจังก็คือ
ใช่ ไม่
ถ่ายตามถนนเสเพเรื่อยเปื่อยไปก่อน
ใช่ถ่ายคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยอ่ะ
แล้วจนวันที่ได้เริ่มไปถ่ายแบรนด์แบรนด์หนึ่งวงวงหนึ่งเนี้ย
ใช่ อืม
ความรู้สึกเราตอนนั้นคือ รู้อยู่แล้วมี่เป็นคนที่ไอเดียแบบพุ่งพล่าน
ใช่คือเราเหมือน คือเหมือนเขาค่อนข้างมั่นใจเราประมาณนึงอย่างถ่ายวงดนตรีไงเขาบอกว่าเฮ้ย you แบบถ่าย cover อัลบั้มให้ I ได้ป่ะ I จะเอาไปทำแบบใน Spotify อะไรเงี้ยแบบคอนเซ็ปต์เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ โยนมาให้เราเราคิดปุ๊บเราเสนอไปปุ๊บเขาเอาคือถ่ายเลย คือมันจะมีน้อยมากที่เหมือนเขาจะจ้างในงานเราอะเพราะเป็นเรา เหมือนเขาค่อนข้างแบบเชื่อใจเราประมาณแบบ 80% เลยแทบน้อยมากที่โดนแก้งานหรือน้อยมากที่จะโดนแก้ไอเดีย อะไรอย่างเงี้ยคือ เหมือนเขาเข้ามาปุ๊บอะเขาอยากได้เราแม่งเต็มที่เลยเผลอๆเขามาแบบเขาเข้ามาแบบโดยที่เขาไม่มีอะไรในหัวเลยแต่แบบฉันมีเพลงอันเนี้ย you ไปฟังได้ป่ะแล้ว you ไปแปลความหมายให้หน่อย แล้วก็ถ่ายออกมา มันจะเป็นแบบแค่นี้เลยอะไรเงี้ย
ณตอนนั้นที่เราเป็นช่างภาพอะ รู้อยู่แล้วว่าการทำงานมันมีหลายรูปแบบถูกไหมอย่างที่เราทำงานที่ไทยเราทำงานต่างประเทศเนี่ยมัน ความแตกต่างของการที่คน อยากได้ไอเดียเรากับการที่เราทำตามไอเดียคนอื่นในฐานะของช่างภาพมีความรู้สึกยังไงบ้าง
คือความรู้สึกเราอะคือทุกคนอะมันก็โอเคกับการที่ happy กับการที่ได้ ทำงานในไอเดียตัวเองอยู่ละ อะไรเงี้ยซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบ happy แล้วแบบเรารู้สึกว่าเราทุ่มกับงานนี้เต็ม 100% เพราะว่ามันคือไอเดียเรา แต่ไม่ใช่ว่างานที่เขาเอาไอเดียมาให้เราทำอ่ะเราจะไม่เต็มร้อยแต่แค่ feeling มันต่างกัน เหมือนเราทำงานเพื่อตอบสนองความ need กับทำงานเพื่อเอาได้ค่าครองชีพอ่ะมันก็จะแบบเหลื่อมๆกันอ่ะเขาจะ get feel ป่ะอะไรประมาณนั้น
แล้วตอนเรียนจบเห็นว่าไปออก exhibition
เราจะย้อนกลับไปนิดนึงนะคืออย่างที่บอลเคยถามว่าอันนี้คือตั้งเป้าเลยหรือเปล่าว่า เราไปเรียนเมลเบิร์นเราจะเรียนช่างถ่ายภาพใช่อันนี้คือ bucket list ก็เลยคือจะเรียนถ่ายภาพต้องจบถ่ายภาพอย่างที่สองคือเราต้องทำงาน ในนิตยสารหรือแบบถ่ายนิตยสาร อะไรก็ได้อะสักเล่มหนึ่ง ต้องมีงานเราอยู่ในนั้นหรือแล้วก็ cover อัลบั้ม ศิลปินเพราะว่าเหมือนเมลเบิร์นแบบ street แบบคนแบบร้องตาม street เยอะพวกนักดนตรีอะไรเงี้ยเราอันนี้คือแบบว่า คือ passion เลยที่เราไปแล้วก็อันที่อีกอันหนึ่งก็คือ exhibition อันนี้คือเหตุผลที่เราตัดสินใจเรียนด้วยเพราะเราจะอยากจัด exhibition
ขอถามอีกคำหนึ่งคือ คิดว่าการที่เราไปอยู่เมลเบิร์นอะโอกาส ที่เราจะได้แสดงตัวตนของเราอะชัดกว่าที่ไทยไหม
ชัดกว่าไหมชัดกว่าสำหรับเรานะเรารู้สึกชัดกว่าเพราะว่า คือที่นู่นอ่ะ เหมือนมันทุกอย่างมันเปิดกว้างหมดเลยคือที่ไทยมันก็เปิดกว้างละ มันก็เปิดกว้างแหละแต่ ด้วยความที่เราไม่มี connection อ่ะเราจะสร้างไปแล้วแบบทุกอย่างมัน คือมันก็อธิบายยากเนาะเราเพิ่งกลับไทยมาแค่ปีเดียวอ่ะเรายังไม่ได้ลองทำ อะไรที่มันเป็นเราแบบ 100% ขนาดนั้นอะไรเงี้ย คือด้วยความเหมือนอย่างถ้าย้อนกลับไปเงี้ยศิลปินไส้แห้งอะไรเงี้ยคือเราจะมีความเป็นแบบ conceptual art จ๋าๆอะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันตลาดที่ไทยมันคือมันอยู่ที่เทรนด์ตลาด วงการช่างภาพอะณเวลานั้นนะมัน ไปทางเทรนด์ไหน คือจะบอกยังไงเดียวมันก็จะมีความแบบถ้าเป็นเชิง commercial อย่างเงี้ยมันก็จะแบบมี มันจะมี way ของมันหรือแบบถ้าไปทางแฟชั่นที่แบบหรือแบบทาง commercial จ๋าๆก็จะมี way ของมันทาง product ก็จะมี way ของมันอะไรเงี้ยแต่ของเรามันเป็นแบบที่ต้องคิดต้อง research ต้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบงานจะแบบไม่ได้ขายของคือที่ไทยคือถ่าย product คือขายของคือขายของอะไรเงี้ยแต่เราแบบไม่ได้ทำขายของขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เขาแต่อย่างที่ออสอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบโอเค เราจ้างอยู่เพราะอยู่เป็นแบบนี้ อยู่เป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ขอถามว่าไอ exhibition รูปจานข้าวอันนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่
ไอเดียมาจากตอนที่เป็นทหารถูกไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเลย
ตอนที่เราคุยกับอาจารย์อาจารย์งงไหม
อาจารย์งงทุกคนวันนั้นที่ไปที่งาน exhibition ทุกคนเดินมาดูงาน เกือบทุกคนก็มาถามแบบว่าที่เมืองไทยมันกินอย่างนี้จริงๆเหรอในกรมทหารอะ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนเขาก็รู้สึกว่ามันแบบมันเปิดกว้างสำหรับเขาเหมือนกันนะแบบว่าเขาก็ตกใจเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยคือด้วยความที่ออสเตรเลียเป็นเมืองร้านอาหารใช่ไหมร้านอาหารเยอะอะไรเงี้ยแล้วแบบ เกี่ยวกับการกินเนี่ยค่อนข้างซีเรียสเรื่องอะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอแบบเฮ้ยทำไมแบบการกินอยู่ ในกรมทหารมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรออะไรเงี้ยเขาค่อนข้างแบบ รู้สึกว่าแบบมันจะมีบางอย่างที่ไม่ make sense อย่างแบบกินไข่ไก่ไปกับเปลือกอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่มีขี้ไก่ติดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบนิดนึง
แล้วอะไรเป็นตัวจุดประกายคอนเซปต์ให้ เราทำอย่างนั้น
อันนี้เราคิดเดี๋ยวพูดไปจะหาว่าเราโม้ คือจริงๆแล้วมันคิดไปตั้งแต่
มึงโม้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
<laughs> จริงๆอ่ะคิดไปตั้งแต่ตอน อยู่ในค่ายแล้วว่าอยากทำอะไรที่แม่งรู้สึกว่าเรารู้สึกมันไม่ make sense อยู่ข้างในในกรมอ่ะ
เออ
แล้วเราเลยอยากแบบจัด exhibition ในงานแบบที่เรารู้สึกว่ามันเกิดจาก experience เราอ่ะ ถ่ายทอดออกไป นั่นแหละ
นั่นคือถ่ายทอดออกมาเป็นรูปน่าจะ2ใบป่ะตอนนั้นที่เอาไปออก exhibition
6แต่ถ้าปริ้นใบโชว์อ่ะ6ใบแต่ถ้าอยู่ใน book อ่ะอยู่ประมาณ15ใบ
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
ใช่มันจะบอกเรื่องราวทุกอย่างหมดเลยส่วนใหญ่มันจะไปค่อนข้างเป็นแบบเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเรา มากกว่า
แล้วหลังจากที่ได้ทำ exhibition ถ่ายปกนักร้องแล้วนิตยสารนะ
นิตยสารนี่คือเหมือนเพื่อนของเพื่อนเหมือนเขาทำแบรนด์หนึ่งที่นู่น แล้วเหมือนเขา จะต้องเอารูปแบบไปใช้ใน Vogue ของอังกฤษ เขาก็เลยแบบว่าทักมาหาเราบอกว่าแบบเอ้ยช่วย แบบพอดีชอบงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบคิดยังไงหรือแบบถ่ายให้ได้ไหม อยากจะแบบเอารูปไปใช้ลง Vogue อังกฤษอะไรเงี้ยตอนคือเราอ่ะ บอกทำ โดยไม่ที่ไม่ถามในค่าตัวเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยเพราะว่าแบบเข้าใจว่าเราอยากทำ
ก็เรา สไตล์เราอยู่แล้วไม่สนใจเรื่องค่าตัว
ใช่ เราก็รู้สึกว่าทำเอา แล้วเราก็ถามเขาว่าเขาอยากได้แบบไหนเขาบอกว่าเอาแบบที่เป็นเรา คือยิ่งพูดคำนี้ปุ๊บเราบอกว่าเอาทำเลยเพราะเราแม่งอยากทำ แล้วก็สุดท้ายถ่าย3คอนเซปต์ก็คือเดือนถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น November December แล้วก็ February ก็คือ วัน ไอเนี่ยอะไรนะวาเลนไทน์ เออ3 อัน
ก็คือได้ทำครบหมดแล้วแล้วทีนี้หลังจากที่เรียนจบก็คืออยู่ต่อด้วยวีซ่าทำงาน
ติดตามแฟน
ติดตามแฟนอยู่ตอนนั้น
ใช่ใช่
แล้วตอนนั้นทำงานอะไรอยู่
คือหลังจากที่เรียนมหาลัย จบแล้วเราก็ออกจากร้านอาหาร คือเรารู้สึกว่าเราจะ มีวีซ่าอยู่ต่อเราจะไม่ทำร้านอาหาร ถ้าเราจะไม่ได้ทำงานช่างภาพเราต้องทำงานที่ได้เงินเยอะ ซึ่งร้านอาหารไม่ตอบโจทย์แล้วมันมีโอกาสที่ไปได้ทำของ Chef Hat ก็คือ Picker Packer ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน Lazada ที่แบบถ้าในไทยก็เหมือนแบบ เราไปสั่งของกับร้านเนี้ย แล้วก็มีแผนกออนไลน์ที่คอยแบบแพ็คของให้อ่ะแค่นั้นแหละเออเหมือนเดินหยิบของแล้วก็แพ็คใส่แล้วก็ส่งแค่นั้นเองก็คือเงินค่อนข้างดีอะไรเงี้ยแล้วก็บริษัทก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ดี
แล้วตอนนั้นได้ลองหางานช่างภาพที่เมลเบิร์นไหม
หาทุกวัน
เป็นไงบ้าง
หยอดเป็นพันที่ ไม่มีเพราะส่วนใหญ่งานที่จะได้ จากใน ตรงนั้นนะส่วนใหญ่มันจะเป็นงานแบบ kindergarten ที่แบบว่าถ่ายเด็กแบบนักเรียนถ่าย portrait หรือแบบงานแบบเล็กๆที่ซึ่งแบบมันไม่ได้ตรงกับที่ port ที่เรามี เออ port ที่เรามีคือแบบ conceptual จ๋าเลยอะไรเงี้ย
แล้วบวกกับว่า port ที่เรามีคิดว่าน่าจะไปหาอะไรที่มันเป็น full time ค่อนข้าง
ยากใช่ใช่จะเป็นประมาณนั้น
ยาก ก็เลยเป็นสิ่งที่ตัดสินใจให้เรากลับไทย
มันก็เลย
ตอนนั้น
ด้วยความที่อายุเราอ่ะมันโตขึ้นเรื่อยๆไง คือถ้ามาชั่งน้ำหนักเสร็จปุ๊บอะเรายังตอนนี้ณวันเนี้ยที่คุยวีซ่ายังเหลืออยู่เลย เหลืออีกประมาณเกือบปีแต่เราแค่รู้สึกว่าแบบ เงินอะที่นู่นมันอาจจะได้เยอะกว่าเรากลับที่ไทยมาเราไม่รู้หรอกว่าเงินมันจะดีได้มากกว่าที่อยู่นู่นหรือแบบได้น้อยกว่าอะไรเงี้ยคือมันตอบไม่ได้แต่สิ่งเดียวที่ตอบได้ก็คืออายุแม่งไม่รอ เออเรารู้สึกว่าถ้าอยู่นู่นนะสุดท้ายมันไม่ใช่บ้านเราเราอยู่ครบไปปุ๊บอายุ34ปุ๊บอะกลับมาทุกวันนี้บริษัทไม่มีที่ไหนที่ไหนรับแล้วนะถ้าอยู่จะแบบถ้าเราจะเปลี่ยนใจอยากทำงานประจำแล้วสุดท้ายเงินที่หมดได้ที่นู่นกลับมาใช้ที่แบบเอามาทำอะไรที่ไทยอะเราจะเอามาทำอะไรอะ เออ
คิดว่าตอนที่กลับมาจากเมลเบิร์นอะเมลเบิร์นสอนอะไรเราบ้าง
เมลเบิร์นสอนอะไร สอนให้เราซีเรียสกับเรื่องเวลา ไม่ได้มองเงินเป็นหลัก คือทุกวันเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นคนไทยนะการไม่ตรงเวลาแม่งคือเรื่องปกติมาก แต่ทุกวันเนี้ย คือเราแม่งทำงานอยู่แต่กับฝรั่งอะเนาะ คือการที่ไม่ตรงเวลาแม่งไม่ได้เว้ย คือมึงจะเห็นแก่ตัวในเรื่องเงินอะเมื่อกูเอ้ยกูยกให้ได้เงินแค่400-500 บาทหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้ามึงมาเห็นแก่ตัวแบบโดยที่การมึงให้กูนัด9 โมงแล้วมึงให้กูมานั่งรอ9 โมง9 โมงครึ่งยังไม่โผล่หน้ามา มึงขโมยเวลากูไปครึ่งชั่วโมงอะ มึงไม่แฟร์เว้ยอะไรเงี้ย
ซึ่งมันอาจจะ มูลค่าเวลามันหาไม่ได้นะ
ใช่ซึ่งการที่เราหลังจากกลับจาก เมลเบิร์นมา เวลาคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเลยตอนเนี้ย อะไรที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เราเสียเวลาเราตัดทุกอย่างอะไรที่ตัดหมดเพราะว่าด้วยความที่เราแม่ง อายุแบบเลข3แล้วเนาะ แกปชีวิตมันเร็วอะแป๊บเดียวมันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เรื่องเงินอะแม่งค่อยหาเว้ยแต่เรื่องเวลาแม่งหาไม่ได้อะไรเงี้ย
ทีนี้กลับมาที่ไทยปรับตัวนานไหมกว่าจะได้งานกว่าจะเริ่มต้นใหม่เพราะกลับมาเริ่มหนึ่งใหม่หมดเลยนี่
ใช่เริ่มหนึ่งใหม่หนึ่งใหม่เป็น no one เลยกลับมาเหมือนอารมณ์แบบ ไปเมลเบิร์นวันแรกอะแม่งไม่มีใครรู้จักอะไรเงี้ย นานไหม เราตอนแรกเรา plan ไม่ได้อยากทำงานประจำเรากลับมาช่วยแฟนทำแบรนด์ แล้วเราคิดว่าถ้าเรามาลุยกันสองคนอ่ะมันน่าจะไปได้สุดท้ายแล้วว่าเงินตรงนั้นมัน cover แค่คนเดียว มันไม่ได้ cover เรา มันไม่ใช่ไม่ cover เรามัน cover เราได้แต่แฟน ก็แบบ เดือดร้อนเหมือนกัน ในการที่ต้องเอาเงินตรงนั้นมา cover เรารู้สึกว่าโอเคเอาเงินตรงนั้นอะไปให้เขาใช้ดีกว่าเพราะสุดท้ายมันคือธุรกิจของเขาอะเราแค่กลับมาเป็น supporter ของเขาอะไรเงี้ย เราก็เลยโอเค คิดว่าอย่างน้อยกูตัดสินใจถูกเว้ยกูแม่งเรียนมา กูเรียนช่างภาพโดยตรงมาอย่างน้อยกูแม่งมีดีกรีแบบจบนอกเว้ยลองยื่นดู กูแม่งยื่นดูจริง แต่ตลาดที่ไทยนะตอนนี้ตลาดคนจบนอกแม่ง มันจะเริ่มเต็มขึ้นเรื่อยๆถ้าเราไม่รีบตัดสินใจที่จะแบบกลับมานะสมมติอยากถ้าจะให้แบบฝากกับคน ที่คิดอยู่เรื่องนี้อะไรเงี้ย ซึ่งกลับมาเรื่องของเราแล้วกันคือนั่นแหละ คือเราก็เลยยื่น port ทำงานไปเรื่อยๆคือ port เราไม่รู้ว่ามันตอบโจทย์กับ ธุรกิจที่ไทยมากแค่ไหนหรือว่ามันจะตรงเส้นของบริษัทที่ไทยมากแค่ไหนสุดท้ายมันก็มีคนรับเราบริษัทแฟชั่นบริษัทหนึ่งอะไรเงี้ยก็รับเราไปทำเราก็ทำได้6 เดือน แล้วก็ออก
ด้วยเงินเดือนกี่บาท
30,000 ตอนนั้นเรา คือมันอาจจะดูน้อยในสำหรับในถ้าเทียบกับอายุของเรา
ไม่ก็ถือว่า30,000ถือว่าโอเคนะสำหรับแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนาะ
ใช่ใช่
30,000ในการเริ่มต้นครั้งแรกนี่ก็คิดว่าถือว่าโอเคนะ
นั่นแหละแล้วทำได้6 เดือน รู้สึกว่ามันถูกตีกรอบเกินไปจากคือเราทำงานในยุคกับรุ่นเจนลูกเขาอะเนาะมันก็แบบเหมือนคลิกกันอะแต่ว่าวันหนึ่งสุดท้ายแล้วคนที่ control ลูกเขาอีกทีคือแบบ gen ที่แบบ gen ที่แก่กว่าอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบทำให้เราทำงานกับเขายากอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโอเค ในเมื่อทำงานด้วยยากแล้วเราผลิตงานออกมาได้ไม่เต็มร้อยอะเราขอถอยออกมาดีกว่า เราก็ออกจากนั้นแล้วก็มาได้งานที่ใหม่ที่ทำล่าสุด ก็คือเป็น production manager
เป็นไงบ้าง
กับ agency digital marketing agency ที่หนึ่งโอเคนะโอเคเหมือนก็ได้อะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยทำงานกับเด็กรุ่นใหม่ทำงานพุดปราดพุดปราดไม่เฉยไม่เอื่อย
เด็กรุ่นใหม่เก่งนะสมัยนี้
เก่ง น่ากลัว พูดเลยน่ากลัว
ใครกลัวตัวเองกลัวตัวเองว่าจะตกงาน
ใช่ พูดเลยเด็กรุ่นใหม่น่ากลัวมากคือแม่งเก่งเร็วอึดถึก มาใช่สู้มาเอื่อยมาเฉอยโดนดีดหมดอะ
เพราะว่าจริงๆแล้วรุ่นใช้คำว่ารุ่นเรามันเป็นรุ่น
จริง
transform เนาะ
ใช่ใช่
จากดิจิตอลกับอนาล็อก
ใช่
เป็นขาเหมือนสองขาแตะอย่างละข้างถูกไหม
ใช่ใช่
แต่เด็กรุ่นใหม่ทีนี้มันเป็นดิจิตอลล้วนแล้ว
ดิจิตอลล้วนใช่
แล้วมันความเป็นดิจิตอลมันเร็ว มันเร็วกว่าอนาล็อกมันเร็วมันไม่สนมัน
มาก
เอาให้ได้ก่อนอะแล้วค่อยว่ากัน
อืมอืมใช่แล้วยิ่งทำงานเกี่ยวกับพวก online marketing นะอะไรที่แม่งเป็นสื่อเมื่อคืนนะ เนี่ยพรุ่งนี้เช้าแม่งเอามาผลิตแล้วผลิตเสร็จปุ๊บออกผลิตเสร็จปุ๊บออก
มันเน้น
อะไรเงี้ย
quantity มากกว่า quality นะบางที
ใช่แต่ด้วยความที่เราแม่งเป็นคนแบบเนี้ยเราแม่งสายแบบ คุณภาพแม่งต้องดีเว้ยจำนวนแม่งน้อยแต่แบบ เนื้อหาและข้างในมันต้องแน่นสาย conceptual art จ๋าแบบ research นานๆผลิตงานหนึ่งชิ้นอะไรเงี้ย เออเราก็ต้องแบบโหปรับตัวประมาณนึงเหมือนกัน
เจออุปสรรคอะไรบ้างไหม
ไม่เจอเพราะเราเป็นคนค่อนข้างปรับตัวง่ายเราเหมือนแบบเราพยายามทำตัวให้ไม่เป็นน้ำเต็มแก้ว คือด้วยความที่ คือบางคนเขาจะมองว่าอายุแม่งแบบ30กว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออมึงต้องเก๋าเว้ยต้องนู่นนี่นั่นไม่อะเรารู้สึกว่าเราเพิ่งกลับมาปีเดียวเราแม่งอายุ1ขวบ แต่เด็กที่แม่งอยู่ที่นี่อายุ26 27ขวบกันต้องฟังพี่ใหญ่ดิ เออเพราะว่าโลกแม่งหมุนตลอดเวลา
ทีนี้มี่อีก5 ปีข้างหน้าวางแผนว่าไงบ้างอนาคต
เอาจริงๆแล้วคือ5ปีข้างหน้าคือเรายังไม่รู้ว่าแม่งจะอยู่ยังไงอะไรยังไงแต่แค่แบบ อยากทำงานให้น้อยลง แต่ได้เงินที่มากขึ้น คือเพิ่มค่าตัวตัวเองอะทำไงก็ได้ คือเอาจริงๆอยากเพิ่มค่าตัวตัวเองทุกวันนี้ทุกคนแบบบางคนถาม rate ค่าตัวเท่าไหร่ยังตอบไม่ได้เลยแม่งทุกวันนี้แม่ง rate ตลาดช่างภาพแม่งเท่าไหร่วะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ด้วยความที่เราไม่เรียกว่าอะไรไม่ใช้เงินเป็นตัวแปรหลักเนาะ
เราเอาความที่อยากทำงานเนี้ยเป็นตัวแปรหลัก
ตอนนี้อาจจะต้อง consider อาจจะต้องคิดถึงเรื่องเงินเป็นตัวแปรหลักบ้างเพราะว่าด้วยอายุของเราที่มันเพิ่มขึ้นอะไรที่เราเพิ่มขึ้น
ใช่ ใช่ใช่ จะมานั่งทำงานแบบหลักพันแล้วแบบเฮ้ยแต่งานเนี้ยกูแม่งอยากทำงานนี้แม่งตัวตนกูอะแต่สุดท้ายตัวตนมึงอะมึงก็ต้องเอาเงินอะมาบำรุงตัวตนมึงอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยต้องมองแบบจุดนั้นด้วย
อาจจะมีเงินมาเป็นตัวแปรด้วยนะตอนนี้ อ่ะทีนี้เราขอถามอีกคำถามหนึ่งคือสุดท้ายแล้ว อะไรที่สอนเรามาจากที่เมลเบิร์นหรืออะไรที่เราได้มาจากที่เมลเบิร์นเนี่ยมาใช้ที่ไทยบ้าง
หนึ่งเลยภาษา คือได้เปรียบสองคือเรียนจบนอกเรซูเม่นี่คือหน้าอยู่หน้าบนสุดแน่นอนถ้าส่งไปณวันนี้นะ คืออีก1ปีข้างหน้าไปหรือ6เดือนข้างหน้าอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เป็นแบบที่เราพูดก็ได้แต่ณวันนี้อย่างที่เราผ่านมาเรซูเม่เราอะ จบนอกเด็กจบนอกมาภาษีดีกว่า เออแล้วบวกกับได้ทำงานแบบสายแบบเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบได้ทำงานจากฝั่งเมืองนอกมาอะไรเงี้ยภาษีจะดีกว่าไม่ได้หมายถึงว่าการไปเรียนภาษาเมืองนอกแล้วภาษีจะดีกว่าไม่ได้หมายความว่างั้นแต่คุณต้องทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่เมืองนอกก่อนแล้วกลับมาอันนั้นน่ะคือภาษีที่ดีกว่า
เรียกว่าอะไรไปพัฒนาตัวเองไปทำให้ตัวเองมีพอร์ตมีอะไรอย่างนี้เนาะแต่จริงๆจะใช้คำว่าตอนนี้ประเทศไทยอ่ะ
ใช่ ใช่
มันกลายเป็นว่ามีนายทุนจากต่างชาติมาเยอะ
ใช่
มันไม่ใช่ว่าคนที่เป็นเจ้าของบริษัทจะเป็นแค่คนไทยอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
อ่าใช่ใช่
คนเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นนานาชาติ
อืมถูกต้อง
ซึ่ง คำว่าทำงานในประเทศไทยแล้วจะใช้ภาษาไทยอ่ะมันอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วในอนาคตอีก5 ปีถูกไหม
ณวันเนี้ยมัน50-50แล้วนะ
อ้าวเหรอ
ภาษาไทย50ภาษาอังกฤษ50
นี่ก็ไม่รู้นะเพราะว่านี่ไม่ได้ทำงานที่ไทย
นี่ไม่รู้เหมือนกันจนเนี่ยได้เข้าบริษัทเอเจนซี่เนี่ย จนแบบมารู้ว่าภาษาไทยใช้ได้แค่พูดเนี่ยพูดกันอย่างแค่เนี้ยสุดท้ายแล้วพิมพ์ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อืม
หรือแม้แต่แบบจะเช็คคิวใครหรือแบบแม้แต่แบบ direct อะไรที่มันอยู่ในโลกออนไลน์เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแต่อะไรที่แบบ face to face อะเป็นภาษาไทยแค่นั้นเอง
ก็คือใช้คำว่ากองผลิตอ่ะคือคนไทยแต่ว่ากองที่เป็นความคิดหรือเป็น
ใช่
edit หรือจะเป็น production ต่างๆคืออังกฤษ
มันคือคนไทยเหมือนกัน
แต่เป็นต้องเป็นภาษาอังกฤษ
แต่เป็นภาษาอังกฤษ
เพราะอะไร
อืม ไม่อันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้เพราะว่าแบบเพิ่งเข้าไปแบบยังไม่ถึง3 เดือนใช่ไหมแต่หลังจากเดี๋ยวค่อยๆซึมซับไปว่าแบบมันทำไมถึงต้องเป็นภาษาอังกฤษแต่คิดว่า เพราะกลุ่มลูกค้า คือถ้าเราแบบก็เหมือนแบบไปเรียนภาษาอังกฤษอะทำไมเราต้องไปเรียนแบบออสเตรเลียในเมื่อเรียนที่ไทยก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันก็คงแบบนั้นมั้งหมายถึงว่าเรียนที่ไทยใช่ป่ะเดินออกห้องมาก็พูดภาษาไทยแต่ อย่างของการทำงานเนี้ยถ้าเราไม่ใช้ภาษาอังกฤษเลยอะแต่เราต้องดีลกับลูกค้าที่เป็นคนอังกฤษเป็นแบบเป็นฝรั่งเงี้ยถ้าเราไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลยอะ มันกลายว่าเราไม่ได้คุ้นเคยกับภาษาอังกฤษอะมันจะลืมแล้วมันไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยเลยคิดว่าเขาก็คงคีปตรงนั้นไว้อะเพื่อให้มันแบบได้ใช้ในชีวิตประจำวัน
เพื่อที่จะให้มันใช้คำว่าอะไรเพื่อที่ให้มันคุ้นเคยกับภาษาที่เราใช้ตลอดเนาะการได้สองภาษายังไงก็ได้เปรียบมากกว่าที่จะได้ภาษาเดียวถูกไหม
อ่า ถูกณวันนี้นะแต่ในอนาคตอาจจะเป็น3ด้วยซ้ำ คิดว่านะเพราะว่า เรื่องความสามารถอะเราคิดว่าแบบ มันไม่มีใครด้อยกว่าใครหรอก แต่สิ่งที่ด้อยก็คือเรื่องภาษาแล้วตอนเนี้ย
จริงๆคนไทยหลายๆคนเก่งมากแต่ภาษาไม่ได้
ใช่
กล้าพูดเลยเพราะว่าเด็กแบบเห็นเด็กหลายๆคนที่แบบเก่งอยากให้เด็กแบบ เรียนรู้เรื่องภาษานิดนึงเพราะทุกวันนี้จริงๆอ่ะการทำงานข้ามประเทศอ่ะมันไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยนะ
อืม
เส้น border เช่นประเทศไหนที่ติดกับประเทศไหนก็แล้วแต่มันแทบไม่มีแล้วนะ
อืม ใช่
คือถ้ากูอยากจ้างคนที่เวียดนามก็แค่พิมพ์ไป
ใช่
อยากจ้างคนที่บาหลีก็แค่พิมพ์ไป โอนเงินผ่านไปดิเดี๋ยวนี้ธุรกิจอะไรพวกนี้มันทำอย่างนี้หมดแล้ว
ใช่ มันทำงานข้ามโลกกันหมดแล้วตอนเนี้ยทำงานข้ามทวีปกันหมดแล้ว เลยคิดว่าภาษาณตอนณเวลาเนี้ยแม่งสำคัญ เราไม่เคยคิดเลยว่าภาษาแม่งจะสำคัญเราแม่งคือเด็กติดศูนย์อะ
ขอถามคำถามนึงกลับไปที่เมลเบิร์นก่อน
อ่า
ตอนที่ไปครั้งแรกได้ภาษาปะ
ไม่ได้ ศูนย์เลยเราเป็นคนเด็กติด ศูนย์ภาษาอังกฤษ
มึงก็อยู่ห้องเดียวกับกูไง
ใช่ ไม่ได้แก้ศูนย์ทุกปีภาษาอังกฤษจริง แล้วใครถามอะไรมาตอบ yes yes อย่างเดียวแม่งจะด่าอะไรกู yes ไว้ก่อน ซึ่งแม่งไม่ดี
แล้วใช้เวลานานไหมที่เราไปเรียนที่เมลเบิร์นกว่าจะได้ภาษา
เออ ถ้าเขาเอาเข้าใจอ่ะ3 เดือน เริ่มเข้าใจนะแต่มันอยู่ที่แบบว่าเรา มันอยู่ที่แบบ nature คนด้วยว่าแบบอยากเป็นอังกฤษเร็วแค่ไหนคือเราอะไม่ได้ว่าอาจจะแบบเหมือนบางคนเขาแบบไม่คบคนไทยเลยเงี้ยเราก็เป็นหนึ่งในนั้นคือไม่เอาคนไทย ไม่ใช่ว่า anti ไม่ใช่ว่าไม่แบบไม่มีสังคมกับคนไทยแต่เราขอโฟกัสตรงนี้ก่อนเพราะเรารู้สึกว่าเรามีอะไรที่เราอยากทำต่อ
พอมันได้ปุ๊บแล้วมันก็ง่ายไง
ใช่เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะขอแบบได้ภาษาอังกฤษก่อนได้ดูแบบกลับไปคบคนไทยใหม่ อะไรอย่างเงี้ยขอแบบว่า
ขอแป๊บนึง
ขอแป๊บนึงขอเวลาแบบขอเวลาที่กูเสียตังค์เพื่อเรียนภาษากูขอให้ได้ภาษาก่อนแล้วเดี๋ยวกูกลับไปคุยกับพวกมึงใหม่นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันจะเป็นประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ ขอโฟกัสตรงนี้ก่อนชีวิตนี้กูไม่เคยโฟกัสอะไรเลยกูไม่เคยคิดเลยว่าภาษาอังกฤษไม่สำคัญ จริงไม่เคยคิดเลยว่าภาษาอังกฤษไม่สำคัญกูไม่เคยคือเด็กติดศูนย์ภาษาอังกฤษอะแต่กูขอโฟกัสตรงนี้ก่อนกูขอเป็นก่อน อะไรอย่างเงี้ยก็แบบพยายามคุยยังจำ feeling ของการที่แบบแม่งเปิด Google Translate อะเพื่อหาคำแล้วคุยกับเพื่อนคนเกาหลีอะ อะไรอย่างเงี้ยแบบแม่งก็แบบเว้ยโอเคดีอะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราพยายามหลีกตัวออกมาจากที่แบบไม่อยากคบคนไทยเพราะว่าเราเคยเจอคนไทยด้วยกันเองอะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรแบบพูดในเชิงว่าภาษาหรือ accent เราไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเพิ่งไปแบบเดือนเดียวอะไรเงี้ย
แต่จริงๆมันไม่สำคัญไง
ใช่แต่ด้วยความที่แบบเหมือนแบบคนมันก็เสีย self อะ
ไม่แต่ต้องบอกว่า nature ของคนส่วนใหญ่ใช้คำว่าคนไทยส่วนใหญ่เนาะมันจะเป็นการเรียกว่าอะไรอะ
อืม
เรื่องดูถูกคือเรื่องปกติ
เออ
ใช้คำนี้เรื่องดูถูกอาจจะเป็นการพูดเล่นหยอกล้ออะไรกัน
อ่าใช่อ่า
ซึ่งคนพูดอะอาจจะไม่ได้คิดอะไร
แต่เราแม่งเป็นคนที่แบบ depress หนัก
แต่เราคนฟังบางทีเรารู้สึกแบบ เราอาจจะต้องการการติชมที่มันไม่ใช่แบบนี้
เราอยากให้การติชมของเขาอะไปในเชิงสอน ไม่ได้อยากให้ไปเชิงแบบเป็น joking อะ แบบ เอ้ยออกเสียงแบบนี้ดิมันต้องเป็นแบบนี้นะตัว L มันต้องเอาลิ้นแตะนู่นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราโอเคที่เราพร้อมที่เราฟังแต่ไม่ใช่แบบเฮ้ยมึงแม่งเหมือนคนนั้นเลยวะมึง accent แม่งเหมือนคนนี้อะไรรู้สึกว่าแบบอันนั้นนะคือเราไม่ค่อยโอเคเงี้ยเราเลยทำให้เราอะกลัวการพูดภาษาอังกฤษต่อหน้าคนไทยไปเลย
มีอะไรอยากจะฝากบอกคนที่กำลังที่อยากจะไปเรียนต่อช่างภาพที่เมลเบิร์นบ้างไหม
สำหรับเราอ๋อมันอยู่ที่พื้นฐานนะถ้าแบบพื้นฐานดีอะเรารู้สึกไปอังกฤษ ไปเบอร์ลินไปอะไรเงี้ยไปอเมริกาดีกว่า เขาแบบ คือด้วยความที่เราไปสัมผัสมาโดยตรงอะรู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราอยากรู้ขนาดนั้นสุดท้ายแล้วโลกข้างนอกห้องอะสอนเรามากกว่าอีกเหมือนดีแต่เราโชคดีไงที่ teacher เขายื่นโอกาสนั้นให้เรา มันก็เลยทำให้เราแบบ enjoy กับการเรียนตรงนั้นอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบแต่ถามจริงๆว่าถามอะไรได้อะไรไหมในห้องเรียนเราไม่ได้เพราะเราไม่แทบไม่ได้เข้าแต่สิ่งที่เราได้คือได้โอกาสจาก teacher มอบให้มากกว่า
แล้วในมุมมองของการใช้ชีวิตต่างประเทศมีอะไรอยากจะฝากบอกเด็กรุ่นใหม่ไหม
รีบเป็นรีบทำอะไรรีบ plan เอาทุกอย่างให้แบบคือเสียเหนื่อยหน่อยในการ plan ให้มันจบ คือต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนอะอย่าแบบเฮ้ยขอไปเรียนนอกก่อนขอไปเรียนภาษาก่อนแต่หลังจากจบภาษากูไม่จะทำอะไรต่อกูไม่รู้อะไรเงี้ยเสียเวลา การเสียเวลาแม่งคือสุดท้ายแล้วอะ พอโตไปจะรู้เองว่าการเสียเวลาตรงนั้นอะแม่งไม่มีประโยชน์เลยเว้ย สุดท้ายแม่งต้องแบบต้อง plan ไว้ว่าสมมติอยากไปปุ๊บอยากได้ PR คือสมมตินะอยากได้ PR ตั้งเป้าแล้วกูจะเอา PR กูแม่งต้อง plan เลย กูเรียนภาษากี่ปีกูต้องเรียนตรงนี้กูต้องทำงานอะไรอะไรอะไรยังไงให้เพื่อให้ได้ PR อะไรเงี้ยคือมันต้อง plan อะคือ
ทำเป้าหมายให้ชัดเจนใช่ไหมนี้ดีกว่า
เออประมาณนั้นนะความเป้าหมายชัดเจนคืออย่าแบบไป เตะฝุ่นอย่าไป จะกินเหล้ากินเบียร์มันปกติอยู่แล้ว
อย่าใช้เวลาสุรุ่ยสุร่าย
เออคือจะไปทำ
เพราะเวลามีจำกัด
ใช่เวลามันจำกัด
มันผ่านไปไวนะช่วงเวลาสั้นๆแค่นั้นนะ
ทุก ปีหนึ่งไวนะ ไว แป๊บๆเนี่ยมาอยู่ไทยปีนึงละแม่งยังไม่เหมือนแบบยังไม่ได้ทำหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ประมาณนั้น
แล้วคิดว่าตัวเองในอนาคตจะทำงานประจำอยู่ไหมหรือว่าอยากจะออกมาทำอะไรเป็นของตัวเอง
ให้เวลางานประจำอยู่2 ปี หลังจากนั้นคือมาดูกันว่าเราจะไปในเวไหนคือตอนนี้ด้วยความที่อาชีพหลายๆอย่าง มันแบบเต็มไปหมดเลยอะรู้สึกว่าแบบ
โอกาสเยอะไปหมด
ใช่อย่างแบบ production manager อย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยรู้จักนะแล้วไม่เคยรู้ด้วยซ้ำ production manager คืออะไรกูต้องทำอะไรบ้างวะอะไรเงี้ยเออจนเข้าไปเงี้ยแม่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
Job description หรือ job title ทุกวันเนี้ย มันเปลี่ยนไปเยอะมากกันนะมี่
ใช่
คือแม่งแบบสมัยก่อนแล้วก็ photographer เดี๋ยวนี้แม่งมีแบบโห social media manager
เออ
production manager project manager โอ้โหมันเต็มไปหมดเลยนะ
AE คืออะไรยังไม่รู้เลยทุกวันนี้เอาจริงป่ะแบบ creative stage
AE มีมานานแล้วไอ้ห่า
คือด้วยความที่เราแม่งเดินสายฟรีแลนซ์มาเนาะเราไม่เคยเดินสายแบบงานประจำอะ
เออ
AE คืออะไรวะทุกวันนี้แบบยังถามเด็กอยู่เลยอะแบบ AE แม่งคืออะไรวะ แบบหรือแบบบาง HR เงี้ยแม่ง stand for อะไรวะอะไรเงี้ยกูแม่งไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทที่มันเป็นแม่ง full time เลย
ก็ยังอยากเรียนรู้เรียกว่าอะไรเรียนรู้ระบบบริษัทก่อนที่จะ
ใช่
ย้ายไปทำอะไรอย่างอื่นนะเพราะว่าจริงๆแล้วการทำงานประจำก็ไม่ได้แย่ถ้าพูดกันตรงๆ
ใช่ ไม่ได้แย่เลยดี
เพราะว่าเราได้เรียนรู้ในมุมมองที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม
เราอาจจะอยู่ในโลกที่มันแคบไปด้วยตัวที่เราเรียกว่าอะไรอ๋อโอเคมึงจ่ายเงินกูทำงานแต่จริงๆแล้วอะ
อืม
scope มันกว้างกว่านั้นเยอะในโลกของงานประจำเนาะ
ใช่
อืมก็ดีก็ดี
ได้เจอคนหลายรูปแบบ แล้วก็ทำให้เราเรียนรู้หลายๆอย่างแล้วมันดีตรงที่ว่ามันเป็นเอเจนซี่อ่ะมันเจอลูกค้าหลายแบบ ลูกค้าหลายแบบ หลายหลายสายอ่ะสายโรงแรมสายร้านอาหารสายรถสายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเห็นอะไรที่มันกว้างขึ้น คือเราแม่งพอกลับมาอยู่ไทยปุ๊บว่าเราคิดว่าแบบบางทีเรารู้สึกว่า โลกที่ออสเตรเลียแม่งกว้างแล้วแต่บางทีเรากลับมาที่ไทยว่าแม่งกว้างไม่พอว่ะ
กว้างกว่า
ที่ไทยแม่งกว้างกว่า พอเราเข้าไปจริงๆอ่ะ
จริงๆเมลเบิร์นไม่ได้กว้างขนาดนั้น
อืม
ต้องบอกก่อนว่าเมลเบิร์นไม่ได้กว้างขนาดนั้นกล้าพูดเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรมันสเกลมันขนาดไหน
อ่าใช่
ที่ไทยโอกาสเยอะกว่ากล้าพูดว่าที่ไทยโอกาสเยอะกว่า
อืม ในสายนี้นะแต่ในสายอื่นเมลเบิร์นอาจจะเยอะกว่าซึ่งตรงนั้นเราพูดไม่ได้เพราะเราไม่รู้อะไรเงี้ยเออ
อืม ใช่เพราะจริงๆแล้ว production จากทุนจากเมืองนอกมาทำที่ไทยเยอะ
ใช่เพราะด้วย cost ของแบบ
ใช่
ค่าตัวมันอะไรเงี้ย
ค่าตัวอะไรพวกนี้ อ่ะเท่านี้แหละ
โอเค
ไม่เคยคุยกับมึงในมุมนี้เลยเฮ้ยไปดีกว่าขอบคุณครับ
<laughs>